ถังน้ำนะคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ กว้าง 20 ยาว 25 ระดับน้ำในถังสูง 15 หน่วย เมื่อใส่ท่อนไม้รูปทรงกระบอกลงไปในถัง ท่อนไม้จมอยู่ในน้ำครึ่งท่อนพอดีนะคะทำให้ระดับน้ำสูง 18 หน่วย เดิมสูง 15 ใส่ท่อนไม้สูงขึ้น 3 หน่วย ดังนั้นท่อนไม้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยนะคะ วาดถัง กว้าง ยาว อันนี้ 20 นะคะ อันนี้ 25 แล้วก็เดิมสูง 15นะคะเดิมสูง 15 แล้วก็พอใส่ท่อนไม้ทรงกระบอกลงไปน้ำก็เพิ่มขึ้น อีก 3 หน่วย ระยะนี้คือ 3 หน่วยนะคะ เพราะว่าเพิ่มสูงขึ้นเป็น 18 หน่วย ดังนั้นนะคะท่อนไม้เนี่ยมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วย ปริมาตรของท่อนไม้ จมอยู่ในน้ำครึ่งท่อน แต่อันนี้ต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆน้ำไม่ใช่ทรงกระบอกเนี่ย จมอยู่ในน้ำแค่ครึ่งท่อน เพราะฉะนั้นปริมาตรที่เพิ่มขึ้นมานะคะซึ่งคำนวณได้จาก 25 คูณ 20 คูณ 3 นะคะมันจะเป็นแค่ปริมาตรครึ่งท่อนของทรงกระบอก ถ้าเขาถามว่าท่อนไม้มีปริมาตรกี่ ลูกบาศก์หน่วย เราต้องคูณ 2 เข้าไป เพราะต้องเผื่อตรงนี้ นะคะว่ามันมี ที่จมลงไปนั้นน่ะมันคือปริมาตรน้ำที่เพิ่มขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น คำนวณปริมาตรน้ำ ที่เพิ่ม นะคะก็คือ เท่าไหร่ 25 คูณ 20 คูณกับความสูงที่เพิ่มก็คือ 3 หน่วย นะคะ ก็คือ 25 คูณ 20 คูณ 3 จะเป็น 1,500 ลบหน่วย นะคะแต่มันคือ ทรงกระบอกที่จมอยู่ในน้ำ แค่ครึ่งเดียว ตรงนี้เท่านั้นนะคะที่เราคำนวณได้ อย่าลืมมันคือครึ่งท่อนนะคะเพราะฉะนั้น ปริมาตร ทรงกระบอก ทั้งท่อนก็คือต้องคูณ 2 เข้าไป นะคะก็คือเท่าไหร่ 3,000 ลบหน่วย เป็นคำตอบ นะคะ 3,000 ลบหน่วยเป็นคำตอบนะคะ